ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
ถ้ายังไม่จุดไฟถ้าไฟยังไม่ติดคือจะโกรธแล้วนะจะโกรธเฮ้ย นั่นมันตัวยาธาตุน้ำขาวนี่ โหมันขาวจั๊วเลยทุกคน ไม่น่ามีเลยเอ้ย ผีหลอก อ๋อ ไททันค้อนสงครามใช่เอ้ยอย่าพึ่งมาทางนี้ ตัวอะไรอ่ะ โอเคต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองนะยูฮูก็คือวันนี้เนาะเราจะมาเอาชีวิตรอดใน map ที่มันมีไททันนั่นเองโอ้ไททันอีกแล้วไททันมาหลายคลิปแล้ว แล้วกับบนที่มันยืดอยู่เนาะมันบ่เป็นดินแบบไม่ใช่บล็อกใหม่นะทุกคนแบบมันคืออะไรวะหลังคาของศูนย์ SCP อ่ะนั่นแหละแบบ คือทำไมมาเกิดตรงนี้วะปกติมันต้องแบบไปเกิดข้างล่างอะไรอย่างงี้ไม่ใช่หรอทำไมโคตรแปลกเลยเนี่ยแล้วมีต้นไม้เกิดตรงนี้ได้ไง เกิดกลางศูนย์ SCP นะเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร เอ้ยนั่นแปลงผักนี่เอ้ยต้องมีหมู่บ้านตรงนั้นแน่เลยอะเราหาทางลงก่อนดีกว่า ลงแบบให้เจ็บน้อยที่สุดเอ้ยเอ้ยเยสเค ต้นไม้เกิดเองเหรอวะ เหมือนเถาวัลย์เกิดเองเลย เดี๋ยวขอมาทางนี้ก่อนละกันสำรวจแบบไปทีละนิดทีละหน่อยไงทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันเป็น ขอบของอันนี้เอ้ยนี่อะไรอะ เอ้ยแคมป์เยสคาเล่เยสคาเล่เจ๋งวะเอ้ย มันกล่องเปิดเองวะ เปิดเอ้ย เออเหอ อุ๊ย ดีเลยทุกคนแบบว่าต้องเป็นของนักเดินป่าเนี่ยโอ้โหแล้วเราจะแอปเปิลมาทำไมเยอะแยะ ว่าเอาแค่ เอาแค่สี่ขยุมแล้วกัน <laughs> สี่ขยุมกูต้องพูดยังไงวะ สี่ชุดสี่ เอ้ยทุกคนทำไมมันเป็นเงี้ย หวังว่ามันไม่น่ามีใครอยู่แล้วนะเพราะแบบมันดูโล่งอ่ะมีแค่อันนี้ที่แบบยังจุดอยู่งั้นตรงนี้ เฮ้ยว่าจะเป็นที่ซุกหัวนอน ใครมันมาดับ เอ้ยแล้วอันนี้มาได้ไงอ่ะ เอ้ยอะไรตกเมื่อกี้ ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่พอสมควรนะฮะ อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อได้ใช้นะฮะ ตรงนี้ถ้ายังไม่จุดไฟถ้าไฟยังไม่ติดคือจะโกรธแล้วนะ จะโกรธเฮ้ย ดีอ่ะ อ่ะเราสำรวจไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วกันนะทุกคนเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เอ้ยเหมือน เขาเรียกอะไรวะเหมือนเสาของเรือ เขาเรียกอะไรอ่ะหวานจำไม่ได้อ่ะ อะไรวะ ธงอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ต้องเป็นเรือที่แบบพังแล้วเนี่ยเป็นเรือที่ชนฝั่งอะไรเงี้ย ก็แปลกดีก็ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่เคยเห็นในแบบ Minecraft เลยนะ แม่นี่ทุกคนมีหมู่บ้านจริงด้วยบอกแล้วมันเห็นแปลงผัก เราจะแบบว่า ผจญภัยไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วพอแบบมืดหรือว่าดึกอุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นมันตัวยาธาตุน้ำขาวนี่ โหมันขาวจั๊วเลยทุกคนเมื่อกี้มันจะพูดอะไรวะ ถ้ามันค่ำใช่เราจะไปนอนที่ เต็นท์ตรงนั้นใช่เพราะว่ามันกลายเป็นของเราแล้ว แล้วเมื่อกี้ไอ้ยาธาตุน้ำขาวมันไปไหน หายไปภายในพริบตาเราจะมาขโมยของ NPC คน ถึงเราจะมีของดีแล้วแต่เราก็จะขโมยนะคะ เอามาให้หมดมีอะไรเอามาให้หมด อันนี้ ต้นไม้เอาไว้ไปปลูกดีกว่าปลูกตรงนี้แล้วกัน ปลูกให้หมดมีตรงไหนใส่ให้หมด มีตรงไหนอีก โอเค มีอะไรอีกนะ นอกจากบ้านหลังนั้นมันมีบ้านหลังไหนที่มันแบบว่ามีอะไรไหมมีหีบนี่ ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามีเลยเอ้ย ผีหลอก เฮ้ยผีหลอกอ้า เฮ้ยผีหลอกเฮ้ยผีอย่าเพิ่งหลอกเขาออกก่อน เฮ้ยเราขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนแบบดูลาดเราดู ใช่ดูลาดเราดูส่วนสูง ขึ้นไป นี่อยู่จุดสูงสุดแล้วนะฮะเอ้ยได้ไงไอตัวยาธาตุน้ำขาว เฮ้ยหวัดดีอะ เอาหายไปไหนแล้วเอ้ยเดี๋ยวอันนั้นมันหมู่บ้านอะไรอะ เอ้ยเหมือนหมู่บ้านแม่มดเลยแบบในที่เราอัดคลิป อะไรวะ คลิปเอาชีวิตรอดนกแก้วอะนั่นแหละอุ้ยเฮ้ย ตกใจหมดเลยดีนะที่มีน้ำมาลองไว้ใครมันมาทำใต้บาดาลแตกนะ มาทุกคนเราไปตรงนี้ดีกว่า ขอกินนี่เพื่อความชัวร์ โอ้ฝนตกซะเลยโอ้โหอากาศเป็นใจมากเลยฮะท่านผู้ชม มีอะไรไหม มีแม่มดหรือไม่ ไม่มีอะไร อุ้ย ตกใจหมด เฮ้ยหวัดดีเจ้ายาธาตุน้ำขาว มันชื่ออะไรอ่ะทุกคนบอกว่ามันต้องเป็นไททันแน่เลยเพราะว่ามันสูง มัน อ๋อ ไททันค้อนสงครามใช่เอ้ยอย่าเพิ่งมาทางนี้อย่าฉันเพิ่งเกิดเองฉันยังไม่อยากตายนะ เอาละ เอาก็เห็นว่าสูงก็นึกว่ามีทีเข้าอย่าเข้ามานะ เอ้ยจริงวะ เอ้ยแล้วมันอะไรอ่ะป้ายใครมาปักสวัสดี สวัสดี <laughs> อุ้ยเจ๋งวะ เฮ้ยเจ๋งวะ <laughs> อะไรเนี่ย สวัสดีแล้วไงต่อ โอ้โหแล้วเขียนสกายเชียวใครจะกล้าออกไปละตัวโคตรใหญ่ถ้าสมมุติแบบเผลอมาเหยียบล่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ก็ไม่มีนะ <laughs> ช่วยแบบช่วยตัวเล็กกว่านี้ได้ไหม <laughs> ฉันกลัวโดนเหยียบตายอ่ะ จะไม่ทำร้ายเธอ ก็เขาก็ อะไรวะไททันค้อนสงครามมันก็ไม่ใช่ตัวร้ายเลยนะทุกคนแต่หวานก็กลัวอยู่ดีแหละ ฉันสามารถเชื่อใจนายได้ใช่ไหม นายมีชื่อไหมเจ้ายาธาตุน้ำขาวทุกคนเราเงยหน้ามากไม่ได้แบบเพราะว่ามันแบบมันจะหายไปอะ ต้องทำไงวะต้องเงยแบบนิดนึง อ่ะพิมพ์อะไรอีกแล้ว หวานไทเบอร์อะไรฮะหวานเนาะ หวานไทเบอร์ หวานไทเบอร์หวานไทเบอร์ เดี๋ยวทำไมชื่อหวานเหมือนกันเลยอะนายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่เนี่ย เอ้ยอย่าเพิ่งตามมาไม่เอานายตัวใหญ่อะเดี๋ยวนายเหยียบเราแบน เราขออันนี้ก่อน เรียกอะไรวะขอสำรวจใช่ขอสำรวจก่อน อันนี้ก็ดูใหญ่นะทุกคนแต่ทำไมเข้าไปมันกระติดเดียวเองวะแล้วมันมีทางลัดให้ขึ้น ก็ไม่เห็นมีเลยนะ เอ้ยมีเพลงด้วยใส่ได้ไหม ไม่ได้ยิน เอ้ยนายจะเปิดประตูทำไมในเมื่อนายเข้ามาไม่ได้เนี่ยฮะ นายช่วยพาฉันไปผจญภัยหน่อยได้ไหมเพราะตอนนี้ฉันรู้สึกพร้อมบวกมากเลยฉันมีชุดมีอะไรครบเซตเลยเนี่ย ฉันเจอหมู่บ้านมา2หมู่บ้านแล้วแต่ไม่เห็นเจออะไรที่น่าสนใจเลย เอ้ยอย่ามาเหยียบฉันนะที่อยู่ข้างหลังนาย ฉันเป็นหญิงอ๋อเป็นผู้หญิง อ๋อคือหวานเคยเห็นแฟนอาร์ตที่แบบเขาวาดเป็นตัวผู้หญิงอยู่ทุกคนแต่หวานก็ไม่แน่ใจมันอาจจะแบบมีค้อนสงครามชายค้อนสงครามหญิงอะไรทำนอง อะอะไรเนี่ยโอ้สยาวจ้ะฉันเป็นอย่าเหยียบฉัน ฉันเป็นทอมฉันอยากเป็นแฟนกับเธอจะเอ้า ทำไม คนที่ไม่เอาชีวิตรอดทีไรต้องมีคนมาขอเป็นแฟนตลอดวะคือเป็นอะไรกันเป็นโรคหรอฮะเป็นโรคหรอแต่ก็ดีใจนะที่ว่ามาชอบแต่ว่าไม่ละขอบคุณ มันนี่ก็บอกไปหลายครั้งแล้วสเปคไม่ใช่คนที่เป็นไททันเอาหายไปไหนละ มาเร็วเจ้าท่าน้ำขาว ฉันไม่เรียกนายว่าแบบหวานไทเบอร์หรอกฉันจะเรียกนายว่ายาธาตุน้ำขาวเพราะว่านายเป็นสีขาวอย่างเงี้ยล่ะ นี่นายช่วยพาเอ้ยนายอะไรวะเป็นผู้หญิงเหรอเธอช่วยพาฉันไปหาที่แบบผจญภัยหน่อยได้ไหมแบบเลือดมันร้อนอะ เดี๋ยวฉันจะคุ้มกันเธอเอง คุ้มกันจากอะไรไม่มีอะไรคุ้มกันเลย คือเมืองนี้ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว โอ้ถ้าเราแบบไปผจญภัยแล้วน่าจะเอาแอปเปิลมาเยอะกว่านี้นะทุกคน <laughs> แต่จริงๆแค่นี้ก็ไม่หมดแล้วแหละพูดไปงั้นแหละโอ้รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะแหลกอยู่พอสมควรนะคะทุกคนค่ะมันเริ่มจะแบบว่าเริ่ม เขาเรียกอะไรวะ เริ่มกระตุกตึกตักตึกตักอยู่พอสมควร มีอะไรให้เขาเราข้าม ยาธาตุน้ำขาวรอด้วยทำไมนายเดินแปลกจัง ควรจะเรียกนายหรือเธอ คุณแล้วกันคุณ เอ้ย อย่ามาดัน ตกใจอุ้ย ตกใจหมด อย่าตีน้อง น้องแค่ไม่รู้ นายช่วยหาอ้าวไปไหนละ มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ รูปปั้นเหรอ เยสคาเล่ เยสคาเล่ โอ้โห ที่เป็นหลายๆหัวนะ สองหัว เฮ้ยนี่คืออะไร ตัวอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ my god มันเร็วมากเลยโอ้ โคตรมันเร็วมากเลย คือแบบเพิ่งหันหลังให้เองแม่งกระซิบกระซิบกระซิบแบบว่ามาใกล้เลยอ่ะ ไม่ตกใจจริง ไม่น่ากลัวว่ะ ตรงนั้นมีอีกไหมอ่ะ ไม่น่ามี น่าจะเป็นโขดหินธรรมดานะ ไททันค้อนสงครามนายช่วยแบบจัดการให้หน่อยฉันกลัว แล้วมันฆ่ายากเลยนะไม่ใช่อะไร ฆ่ามัน ตายยากชิบเป๋งเลย ไม่น่ากลัว เมื่อกี้โคตรตกใจเลยนะนั่นน่ะ หมดแล้วมั้ง ไอ้คือเห็ด เหมือนเคยเห็นที่บ้านอันนั้น ไอ้นี่คือแร่อะไรอ่ะ ฉันไม่มีที่ขุดอะขอที่ขุดหน่อย ขอที่ขุดหน่อย อยากขุดเนี่ยขอที่ขุดหน่อย อ๋อโอเคได้ละ ขอบคุณค่ะ ปึ๊บ อ๋อได้เป็นบล็อกก่อนนึกว่าแบบจะ drop เป็นอะไรแปลกๆสิ โอ้แต่อันนี้ค่อนข้างจะแข็ง เอ้ยหรือว่ามันทุบไม่ได้ มันทุบไม่ได้ทุกคน อันนี้ได้ อันนี้บล็อกพวกนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้วแหละ เป็นอะไรวะ lapis ใช่กับ redstone โอ้ลืมชื่อหมดละ แต่เนี้ยเราไม่สามารถแบบทุบได้อะ เอ้า เธอทำได้เช่นไร คือเพิ่งรู้ว่าไททันค้อนสงครามมันแบบมันเก่งกาจขนาดเนี้ย เอ้ย ไม่ได้วะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เขียวๆ เมือกหอยเหรอ เราไม่รู้เก็บมาทำไมเหมือนกัน อันนี้มันคืออะไรบล็อกอะไรวะ ไข่หอยเหรอ เหลืออะไร ช่างมันเถอะทุกคนเราไปที่อื่นกันดีกว่า เราอย่ามาแบบมาอยู่ตรงนี้นานเลย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เอ้ยเรือเหรอ ต้องเป็นเรือแบบเหมือนตอนต้นคลิปแน่เลยอะ เรือจมเรือพังอะไรกลางทะเล ฉันจะไปดู ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันเจออะไรใต้น้ำ ปราสาท ใช่ แต่เราจะไม่ไปตรงนั้นเพราะมันอันตรายยังไงล่ะ ว่ารู้เลยว่าต้องเจอกับอะไร มา ไม่มีกล่องสมบัติเลยเหรอ ปกติพวกเรือแบบอะไรอย่างนี้มันต้องมีสิ โอ้ ผิดหวังจังเลย เราไปที่อื่นกันดีกว่า อยากไปใต้น้ำนะ แต่แบบ ไม่น่าไหวอะ นายไหวไหมไททันค้อนสงคราม ถ้านายจะลงไปแบบ เขาเรียกอะไรวะ ปราสาทของ ตัวตาเดียวอ่ะ มันชื่ออะไรนะ น่าจำไม่ได้วะ นายพอจะสู้ไหวไหม ถ้าไหวเราก็ไป ถ้าไม่ไหวเราก็หนี <laughs> แค่นั้นแหละ ฉัน เอ้า ทำไมอ่ะ ต้องกลับบ้านแล้วเหรอ โอ้โห แป๊บเดียวเองอ่ะ ไม่หนุกเลย เดี๋ยวอ่ะ ยังอ่านไม่เสร็จเลย นั้นฉัน จะไปกับเธอก่อน จะไปไหน ถ้านายรีบกลับบ้านก็กลับก่อนก็ได้ เพราะว่าฉันว่ามันคงต้องใช้เวลานานอะ ถ้าจะไปมันยุ่งยากอะ ไว้เจอกันคลิปหน้าละกัน นายต้องมาช่วยฉันนะ ตอนต่อไปอะ EP 2 นายต้องมาช่วยฉัน เข้าใจไหม เข้าใจกระโดด2ที <laughs> สั่งเป็นหมาเลย เอ้ย น้องกระโดด เจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณนะที่มาช่วย มาอารักขา ไว้เจอกัน EP 2 นะ บายบายบาย บายครับ บ๊ายบาย โอ้ ทุกคน ยาธาตุน้ำขาวไปแล้ว งั้นเราต้องมาต่อ EP 2 กับน้องยาธาตุน้ำขาวเลยแหละทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้หวานกับน้องยาธาตุน้ำขาวด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดู EP 2 ก็เม้นมาเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย แล้วใครมันมาเทน้ำเนี่ย